ข่าวดังปังเล่าวันนี้ไปกันที่เกาหลีใต้นะคะ รัฐสภาเกาหลีใต้ผ่านร่างกฎหมายห้ามค้าเนื้อสุนัขค่ะ รัฐสภาเกาหลีใต้ผ่านร่างกฎหมายฉบับใหม่นะคะ เพื่อยุติการฆ่าและขายเนื้อสุนัขภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งจะเป็นการยุติการกินเนื้อสุนัขที่ถือเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของชาวเกาหลีใต้ที่มีมานานกว่าหลายร้อยปีนะคะ ภายใต้กฎหมายดังกล่าวค่ะ ได้ห้ามการเลี้ยงหรือว่าฆ่าสุนัขเพื่อการบริโภค เช่นเดียวกับการจำหน่ายหรือว่าการขายเนื้อสุนัขนะคะ ผู้ที่เชือดสุนัขเนี่ยอาจเจอโทษจำคุกสามปีค่ะ ขณะที่ผู้เลี้ยงสุนัขเพื่อนำไปเชือดเป็นเนื้อขาย หรือว่าผู้ที่ขายเนื้อสุนัขอาจจะต้องเจอโทษจำคุกสูงสุด สอง ปีค่ะ ซึ่งกฎหมายใหม่นี้นะคะ จะมีผลบังคับใช้ในอีก สาม ปีข้างหน้า โดยจะให้เวลากับผู้ที่เลี้ยงและก็เจ้าของร้านอาหาร ในการหาทางเลือกของงานอื่นๆ รวมถึงทางเลือกในการหารายได้นะคะ โดยจะต้องมีการยื่นแผนยุติธุรกิจการค้าสุนัขกับหน่วยงานท้องถิ่นค่ะ ซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ให้คำมั่นว่าจะดูแล support กับคนที่ได้รับผลกระทบกับกฎหมายนี้นะคะ แม้ว่าจะยังไม่มีการพิจารณารายละเอียดของค่าตอบแทนที่จะชดเชยให้ก็ตามค่ะ และจากสถิติของเกาหลีใต้นะคะ มีร้านอาหารที่จำหน่ายเนื้อสุนัขประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แห่งค่ะ และฟาร์มเลี้ยงสุนัขอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ